ใดๆคือน่ากลัวอยู่เด้อ สวัสดีสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่เกม Last Stop Station 66 สถานีสุดท้าย สถานี 66 เหมือนเกมทั่วไปเลย เราต้องหยุดในรถบัสอันนั้น กด ESC เพื่อพอสแล้วก็ไปที่เมนู โอ้โห ภาพแม่งแตกมากๆเลย VHS สุดๆ ขยับไม่ได้ด้วย เรารับบทเป็นใครนี่ มีคนยืนอยู่ เราอยู่ในรถไฟ ขบวนรถไฟ มันเป็นยังไงคะนี่ มีคนนอนอยู่ด้วย คุณเป็นคนใช่ไหมคะ คนใช่ไหมคะ อย่านะ อย่านะ กลัวแล้วครับ ไอ้เหี้ยเกมไม่ทำบรรยากาศได้โคตรน่าขนลุกเลย อย่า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  กลัวแล้วครับ อย่านะ นี่ทำไมกูไหลไปเรื่อยๆเลย อ้าว ได้แล้วเว้ย เดี๋ยวแม่บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลยอะ เดินไม่ได้ด้วย โห กูสูงมากๆเลย <laughs> กูสูงมากๆเลยเหี้ย หัวกูเลย Amazing ว่ะ ปกติไม่ใช่คนสูง อ้าว อ๋อ อ้าว นึกว่าฉัน ตกใจหมด นึกว่าฉันแบบจะต้องขึ้นรถบัส แต่กลายเป็นว่าถึงสถานีเฉยเลย มึงสถานีไม่มีอะไรเลยเหรอ มันโล่งจังเลย ดีครับ คุยด้วยได้ปะ อีดอกถอยไปห่างๆกูเดี๋ยวนี้ โทษค่ะ โทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ คุยด้วยได้ไหม คุยด้วยก็ไม่ได้ สวัสดีครับ กูควรจะออกไปจากที่นี่นะ ลาออกไปซะ ที่นี่เป็นกูไม่รู้กูจะทำงานทำไม กูควรจะลาออก ลาออกแม่งวันนี้เลย คือฉัน What the fuck What the fuck กูเห็นอะไรบ้างเฮ้ย เฮ้ย หาหมาทำกูสะดุ้งหมดเลย เอาเลยลูก จากการขากูนะ น้องหมาเห่าอะไรวะ อียา กูจะอ้วกอะ นี่มันคืออะไรเนี่ยใครเป็นคนทำ มีมีด หมุนได้ มึงควรจะ การที่คุณหยิบมีดขึ้นมาแบบนี้หลักฐานมันครบแล้วนะ อุ้ยตรงนี้ใส่เทปได้ว่ะโอ้ใช่ แสดงว่ากูควรจะหาเทปเหรอรอบๆสถานีเนี้ยนะ Bloody hell Oh my god กูลงไปไม่ได้ดีละสะเดยสะเดยกูล่วงแน่ เราควรจะเอาอะไรให้หมาแดกหรือเปล่าวะ ตำรวจครับ เย้ย อ๋อนี่กราฟฟิตี้ ดนตรีมันก็บิ้วกูจังเลย ฉันควรขึ้นไปข้างบน You can hide in the locker เฮ้ยให้กูซ่อนอะไรอะ เฮ้ยไม่เอานะ กูต้องซ่อนเหรอ ซ่อนอะไรอะเขาก็เดินกันทงทงทงทำไมกูต้องซ่อนด้วยอะ เอ่ม <laughs> มึงจะวิ่งไล่กูไหมเนี่ย โอ้ my gosh พวกเขาไปทางนู้นก่อนแล้วกันนะครับ ติดกำแพงอากาศอีดอก คุณครับอย่านะ พวกคุณมาทำอะไรกันเต็มไปหมดเลย ให้ผมเข้าร่วมด้วยได้ปะ อันนี้น่าจะคนไร้บ้านวะพี่ มีเทป ให้ผมใช้สักอันไหมอะ ผมอยากได้เทปอะครับ อุ๊ยขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลย ได้โปรด อย่า อย่า ไปรับโทรศัพท์ก่อน โอ้ยอย่าอ้ายอย่าลาปะละไฮยา ลาปะละไฮยยยยยย ไปไม่ได้ทางตันชิบหายแล้ว อุ๊ยกูจุกกูจุก กูจุกกูจุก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 กูจุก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 จุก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  จุกมันเป็นเลยสิค่าจุกมันเป็นเลยสิค่าหลบในตู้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 ตู้อยู่ไกลวะตู้อยู่ไหนวะกูลืม อุ้ย ตู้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 มึงไม่เห็นกูจริงๆจังๆเลยนะไอ้เหี้ย กูถามจริง วิ่งเข้าแบบต่อหน้าต่อตามึงก็ไม่เห็นกู <laughs> เมื่อกี้กูวิ่งจุกมึงขนาดนั้นมึงก็ไม่เห็นกู Amazing เหี้ยๆ กูต้องหลบอีกนานไหมเนี่ยเสียงพวกนางก็คือไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ คุณเนี่ยอยู่ทางนี้พอดี เปิด ไอ้เหี้ย เปิดได้กระแทกหน้ากูมาก ลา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  แล้วมึงมาได้ยังไง อีบ้า โอ๊ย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 กูลงไม่ได้ มึงทำกูเดินติดนะไอ้บ้า ไม่รอดมาก ลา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 มึงอย่าเดินดักกูดิ อีเวน แล้วมึงจะโผล่มาดักกูอีกใช่ไหมเนี่ย เอ้ยมึงดักกูอะไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ยมึงดักกูอย่างนี้แล้วมันจะเล่นต่อยังไงล่ะไอ้เวน มึงนี่มันส้นตีนจริงๆ ห่อยมากๆ เจ็บตัวกูไปหมดแล้วเนี่ย กูเปิดล็อกเกอร์นี้ดักรอไว้เลยอีห่า อันนี้คือกูควรไปขึ้นรถไฟใช่ไหมหรือยังไง โอ้โห มึงไอ้ห่วยเอ้ย มึงเกิดดักอย่างนี้มันเล่นไม่ได้ เฮ้ยนี่กูวิ่งไปไหนเนี่ย เออ มีฉากจบนี้ด้วย <laughs> ไอ้เวนไม่เอา ไม่เอา โอ้โหแล้ว intro ยังนานเลย มิสเตอร์เอดิสันใช่ไหมครับ เรานึกว่าคุณจะไม่มาแล้วซะอีกนะยินดีต้อนรับนะ เรารอแล้วเราคุยกับหมอไปแล้วพอไปสักพักแล้วเราพร้อมที่จะเจอคุณนะ ห้องอยู่ทางด้านสุดด้านมือของ hallway เลยนะครับขอบคุณครับ อ้าว อ้าวเฮียอ้าวเล่นได้ด้วยว่ะกูนึกว่า cutscene เช็ดเค กูได้ฉากจบอีกอันหนึ่ง แบบงงๆอุ้ย สวัสดีครับ ดูลอยๆนะเราอะ ไม่ใช่ห้องนี้ โอ้คุณจะใช้เวลาที่ดีในการอ่านหนังสือ magazine นะครับ หมอน่าจะพร้อมพบคุณแล้วล่ะ ไปที่ด้านสุดมือของ hallway ได้เลยนะครับ ก็ประตูก็เปิดให้กูสิ เออ สุด hallway ห้องนี้ ดีครับหมอ โอ้ยินดีต้อนรับตอนเย็นนะเอนเดอร์สัน ขอโทษที่มาช้านะ พอดีมีงานให้ทำเยอะเลยนะ แต่ฉันยินดีนะที่นายมา แล้วนายรออะไรอยู่ล่ะ นั่งสิ มาคุยกันว่าความรู้สึกของนายตอนนี้เป็นไงบ้าง เอาจริงๆนะครับหมอความรู้สึกผมตอนนี้มันรู้สึกมันเหมือนมันถูกปิดกั้นไงไม่รู้จำอะไรไม่ค่อยได้เลยจำได้แค่ว่าเคยไปหาเพื่อนมาก่อนวันนี้ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมอยู่ในความเป็นจริง แม้ต้องขอโทษจริงๆนะที่ได้ยินแบบนั้น บอกว่าคุณจะใช้ยาตามที่หมอบอกนะ ใช้ยาให้ตรงเวลายังมีอาการหลอนอยู่ไหมเห็นภาพหลอนน่ะ เอาจริงๆนะหมอไม่โกหกเลย ผมเห็นเป็นพวกความฝันน่ะ ผมโดนรถไฟชน แล้วก็ถูกหุ่นพวกนั้นไล่วิ่งไล่ตลอดมันแย่มากๆเลย แล้วผมก็พยายามที่จะแจ้งตำรวจแต่เหมือนกับว่า มันก็ไม่ได้ถูกแจ้งอะนะ ใช่ผมเข้าใจที่ถูกที่เป็นอย่างนั้นนะคุณเอเดอร์สัน แต่ตอนนี้เหมือนมันจะไม่ใช่ความฝันแล้วละสิ แล้วมันก็จะเป็นแค่อาการหลอนซะมากกว่า นั่นแหละสิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดอะนะ ฉันอยากจะให้เธออยู่ที่บ้านนะ พยายามทำตามที่หมอบอกทุกอย่าง แล้วก็ทำตามตารางที่หมอจัดเอาไว้นะ แล้วเดี๋ยวหมอจะจัดยาใหม่มาให้ บอกว่าคุณจะดีขึ้นนะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ ถ้าผมรู้สึกดีขึ้น ผมจะนัดมาหาหมอใหม่นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย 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 มึงไม่คิดจะนั่งว่ามึงมาคุยกับหมอ มึงก็ยืนอย่างเดียว อย่างว่าแบบออกพัดลม แค่เนี้ย มึงมาหาหมอได้รวดเร็วมากเลย ไงต่ออะล็อก มันเกิดอะไรขึ้น ชิบหายแล้วกูหลอนใช่ไหมเนี่ย กูกำลังหลอนอยู่ ห้องที่กูควรจะออกไปมันเสือกล็อก ชิบหายแล้ว แต่ตรงนี้กูก็ไปไม่ได้ ชิบหายแล้ว กูหลอนยาแล้วใช่ไหม หมออ่ะหมอหายเฮียแล้วกู หมอ มึงอาการหลอนยากูหนักขึ้น โอ้โอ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  stinky โอ้โอ้โอ้ แย่แล้ว เย้ย อะไรวะดูไม่ทันอะไรอะ เชียลูกตา อย่านะอย่ามามองกู อย่ามามองกู หมอ หมอพยาบาล ใครก็ได้ ช่วยผมออกไปจากตรงนี้ที ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ What the fuck คีย์การ์ด กูต้องหาคีย์การ์ดอีก โอ้โห กูหามานานแบบนานเหี้ยๆแบบนานเหี้ยๆไม่รู้จะนานยังไงแล้วอะ เยอะเยอะเยอะ อ้าว เวคิลเลอร์ถูกจับในวันที่1 June 1669ชายผู้นั้นได้ทรมานจากการที่มีฆาตกร ใน subway เขาเรียกว่าอะไรนะรถไฟใต้ดิน เราได้ตรวจพบว่าเขาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง เขากลับดึกตลอดหลังจากที่ เขาคุยกับ คุณหมอจิตแพทย์ เขาได้อธิบายไปว่าเขาหลับลงเขา ภาษาไทย เขาได้งีบหลับไปในช่วงที่อยู่ในรถไฟใต้ดิน ในขณะที่กำลังจะไปหาเพื่อนเขาและขณะนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมา ตรงสถานี66ที่มีผู้คนสองคนถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม และเขาก็บอกว่ามี แล้วเขาก็บอกกับตำรวจไปว่าสิ่งสุดท้ายที่เขาจำได้ก็คือเขาถูกรถไฟชน แล้วเขาก็ตื่นขึ้น ในห้องของ ออฟฟิศคุณหมอ ESC ไปที่ท็อปอ้าวไอ้เหี้ยนี่มันปิดเกม อ่ะไอ้นี่ก่อน จะเก็บทฤษฎีตัวเองเอาไว้ก่อนจนกว่ากูจะหนีไอ้เวรนั่นขึ้นรถไฟสำเร็จแล้วเดี๋ยวจะอธิบายว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงแน่ แบบที่คิด กูต้องจู กูต้องจูกับจู มึงอ่ะเดินเร็วกว่ากูไอสัตว์หมา ขี้โกงชิบหาย ไม่รอด เฮ้ยมึงไอ้พ่อมึงอ่ะ เดี๋ยวมันจะผุนั่นไง มึงนี่มันเดินชนกูเก่งไอ้สัตว์ โอ้โหล็อกเกอร์แม่งกวนตีนกูล็อกเกอร์มี2ชั้นไอ้หัวหอยหลอด มึงนี่มันบ้าบอที่สุดเลย มึงเกมมันบั๊กมากๆเลยอะ <laughs> กูเหนื่อยมากเลย ทุกคนมีคนเห็นเหมือนฉันไหม ดูมัน พ่อมึงอะ พ่อมึงอะ ดูมัน แต่ฉันก็เข้าไม่ได้ บ้าเอ้ย แล้วฉันก็ต้องมานั่งหลบอีตัวที่มันจะโผล่มาตรงนี้ เดี๋ยวมันจะโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว โอ้ยเจ็บ เฮ้ยมึง
กูไม่แปลกใจเลยทำไมคนถึงเขาไม่ค่อยเล่นเกมนี้กัน
ฉันยอมแพ้ว่ะฉันยอมแพ้ฉันเล่นมาหลายรอบแล้ว คือ มันวิ่งไวเกินกว่าตัวละครเราเยอะ เกินไป มันทำให้ฉันวิ่งไม่ทันแล้วมันก็ดัก คือไอ้ตรงดักเนี่ยเราก็ต้องล็อกหลบเนี่ยฉันล็อกหลบแล้ว แล้วฉันก็ต้องแค่วิ่งเข้าไปตู้รถไฟอันนั้น มันก็จะจบ ไม่เอาฉันไม่เอาละฉันเล่นมาหลายรอบมากแล้วมันก็แบบติดอันเดิมๆเมื่อกี้ก็ล็อกเกอร์แม่งมี2ชั้น พอฉันจะดูคนอื่นเล่นละโอเคไปดูมาแล้ว คือ ถึงฉากจบมันจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเนื้อเรื่องก็เป็นเหมือนกันอยู่ดีก็คือสุดท้าย ไอ้ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยคือภาพหลอนของเราหมดเลย แล้วตัวเราอะคือฆาตกรต่อเนื่อง ที่เราเห็นในภาพ หลอนของเราเอง คือมันเหมือนกับว่ามันแยกจะเรียกว่าแยกไปอีกตัวตนหนึ่งก็ไม่เชิงคือตอนที่เราหลอนว่าเราถูกวิ่งไล่เราเนี่ยเป็นคนที่ไปไล่ฆ่าเขามีศพอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเรามีคนไปเจอศพในอพาร์ตเมนต์เพราะกลิ่นมันออก แล้วก็คือเหมือนกับข่าวที่มันพาดเอาไว้ที่เราอ่านเมื่อกี้เลยคือ เราหลอน แล้วเราก็แบบเหมือนกับว่าภาพตัด ไปโผล่อีกทีก็คือตอนที่อยู่ในออฟฟิศของหมอแล้ว แต่นั่นแหละความจริงก็คือเราคือฆาตกรต่อเนื่องใน subway แห่งนี้ แค่นั้นเลยจ้ะ ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่เอาอีกฉากจบหนึ่งแล้ว มันไวเกินไป ผีมันไวเกินไป ไอ้ห้อย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย